ความสำคัญสองสิ่งเกี่ยวกับรถยนต์ที่ไม่มีใครบอกคุณ รถหนึ่งคันนะครับ การที่คุณจะดูหรือจะซื้อหรือจะใช้รถหนึ่งคันนะครับ ความสำคัญสองสิ่งคือหนึ่งรถสองเล่มทะเบียน ถ้ารถยนต์นะครับ สีไม่ตรง เลขตัวรถไม่ตรง เลขตัวถังไม่ตรง ใส่ฝากระโปรงเคปล่าล้อยื่นออกมาข้างนอก รถลักษณะไม่ตรงใส่คอกใส่หลังคา และไม่ได้ขออนุญาตลงเล่มแม้แต่เสริมแหนบแผ่นเดียว รถคันนั้นย้ายรับเข้าโอน หรือต่อทะเบียนไม่ได้สำคัญนะครับ ข้อที่สองครับ เล่มทะเบียน ถ้าเล่มทะเบียนนะครับ เต็ม คัดแทนสูญหาย คัดแทนชำรุดนะครับ โอนได้ไหมโอนได้ โอนกี่ครั้งก็โอนได้ แต่ธนาคารไม่ให้สินเชื่อ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ารถที่เราซื้อเนี่ย ปีอะไร เพราะอะไร รถถ้าเกิน สิบสี่ ปีครับ ธนาคารไม่ไม่ให้สินเชื่ออยู่แล้ว แสดงว่าถ้าเราเจอรถอายุประมาณ สิบสี่ ปี รถแบบนี้ซื้อได้ไหม ถ้าราคาได้เราซื้อได้ เพราะอะไร โอนกี่ครั้งก็โอนได้ แต่ธนาคารไม่จัดไฟแนนซ์ให้เฉยๆ และมันจัดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีประเด็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์ เล่มคัดแทนชำรุด คัดแทนสูญหาย คัดแทนเต็มนะครับ รถโอนได้ แต่ธนาคารไม่ไม่ให้สินเชื่อนะ เพราะนั้นต้องดูองค์ประกอบรอบๆนะว่าถ้าเล่มคัดแทนสูญหาย ต้องกลับไปดูว่าไปดูต้นหรือไปดูเดิมทะเบียนว่ารถเคยเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสี เคยสวมซากเคยเป็นอะไรมาหรือไม่ เราจะได้ระวังสองสิ่งที่ไม่มีใครมาบอกคุณ